ครับน้องๆ จากการทดลองต่างๆ มากมายที่เกิดขึ้นในบทเรียนที่ผ่านมา และที่พี่เติ้ลพาทำนะครับ น้องๆ สามารถนำมันไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้าง เดี๋ยวเราจะไปถามอาจารย์กันนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน พี่ต้นมาถามอาจารย์ว่า เอ๊ะการทดลองง่ายๆ เรื่องประจุไฟฟ้าเนี่ย เราเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไหมครับอาจารย์ โอ้อาจารย์เชื่อว่าทุกคนก็อยากรู้ใช่ไหมคะ อาจารย์วันนี้จะ นำการทดลองง่ายๆ ที่ใกล้ตัวเรานะคะ ตอนนี้เทศกาลนะคะที่เราเจอกันก็คือเรื่องของ PM 2.5 นั่นเองค่ะ PM 2.5 คืออะไร PM 2.5 คือขนาดของฝุ่นค่ะที่มีขนาดเล็กมากๆนะคะ ฟุ้งอยู่ในอากาศมากมายเลยนะคะ เอ๊ะเจ้าฝุ่นตัวเนี้ย เราจะกำจัดหรือว่าจะลดปริมาณของมันได้อย่างไรนะคะ โดยใช้หลักการของประจุไฟฟ้านะคะ แล้วก็เรื่องของไฟฟ้าสถิตนั่นเอง อาจารย์เชื่อว่าในเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทแอร์หรือเครื่องกรองไฟฟ้าจะใช้หลักการสนามไฟฟ้าสถิตนะคะ ถ้าเรากลับไปดูการทดลองจำได้ไหมคะ อาจารย์ให้ทำอะไรคะ อาจารย์ให้เอาแผ่นใสนะคะ เอามาถูกับศีรษะของเรานะคะ หลังจากถูแล้วเกิดการแลกเปลี่ยนประจุระหว่างศีรษะกับแผ่นใสใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วเราทำการทดลองต่อเลยนะคะ คือเอาไปวางใกล้ๆกับแผ่นกระดาษเล็กๆนะคะ เราเห็นอะไรคะ กระดาษเล็กๆตรงนี้สามารถลอยขึ้นมาติดแผ่นใสได้ใช่ไหมคะ เอ๊ะ ถ้าอาจารย์เปลี่ยนการทดลองนะคะ เอาแผ่นใสนะคะ มาถูกับผมเช่นเดิม แต่ว่าแทนที่จะเอาไปทดสอบกับกระดาษ อาจารย์เอาไปทดสอบกับดินได้ไหมคะ จริงๆแล้วดินตัวนี้เนี่ยมันมีขนาดใหญ่กว่า PM 2.5 นะคะ แต่อาจารย์อยากให้ทดลองให้ดูว่าขนาดดิน ขนาดใหญ่กว่าเนี่ย ยังสามารถเกิดเหตุการณ์ต่อไปนี้ดูดีๆนะคะ อ้าวเริ่มถูแล้วค่ะ ถูไปเรื่อยๆนะคะ แผ่นใสถู ทุกคนอีกคนนึงเตรียมดินไว้นะคะ เป็นดินที่แห้งนะคะ จะได้มีน้ำหนักเบานิดนึง หรืออาจจะเป็นทรายก็ได้ค่ะ มาทดสอบกัน วางแผ่นใสลงไปนะคะ เกิดอะไรขึ้นเห็นไหมคะ ดินสามารถลอยขึ้นมาติดแผ่นใสอาจารย์ได้นะคะ เนื่องจากอำนาจของ ไฟฟ้าสถิตนั่นเองค่ะเอ๊ะ ถ้ามันลอยขึ้นมาได้แล้วเราไปสร้างนะคะการแลกเปลี่ยนประจุในแอร์หรือเครื่องกรองอากาศนะคะโดยจ่ายประจุบวกกับประจุลบนะคะหรือกระแสไฟ DC ให้เขาคนละข้างเนี่ยแล้วฝุ่นมันวิ่งผ่านตรงกลางเกิดอะไรขึ้นมันก็จะสามารถดูดฝุ่นนะคะมาติดได้ดังนั้นระบบปรับอากาศหรือระบบกรองอากาศของเราก็จะสามารถ กำจัด ฝุ่นพวกนี้ออกไปได้นะคะบางครั้งเราถึงเห็นว่า ภายในแอร์ของเราเนี่ยมีฝุ่นจำนวนมากมายนะคะนะดังนั้นทุกคนใช้แอร์แล้วอย่าลืมล้างแอร์บ่อยๆนะคะเพราะว่าฝุ่นพวกนี้ PM 2.5 จะไปสะสมนะคะสะสมมากๆก็ทำให้เกิดการสะสมของเชื้อโรคได้มาช่วยกันกำจัดฝุ่น PM 2.5 ด้วยหลักการไฟฟ้าสถิตกันดีนะลองดูนะคะทดลองแล้วลองทำมาดูค่ะส่งมาให้อาจารย์ดูก็ได้นะคะเรามา discuss กันว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือว่าการทดลองของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ทำได้ยังไงเฮ้ยทำไมเราทำได้หรืออีกคนหนึ่งทำไม่ได้นั่นเอง นี่คือประโยชน์ง่ายๆนะคะเกี่ยวกับ PM 2.5 และสนามไฟฟ้าสถิตค่ะแก้ปัญหาชีวิตง่ายๆด้วยสนามไฟฟ้าสถิตกับประจุไฟฟ้านะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ค่ะในบางเหตุการณ์เราจะเห็นว่า บางครั้งเราทำการทดลองใช่ไหมคะเราเอาแผ่นใสมาถูนะคะกับผมหรืออะไรก็ตามแล้วไปทดลองกับกระดาษนะคะเราจะพบว่า กระดาษเนี่ยจะถูกดูดขึ้นมาเป็นระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะอ้าวแล้วทำไมมันไม่ดูดตลอดเวลาล่ะ อ๋อเพราะว่า เมื่อกระดาษมาดูดใกล้ๆกับแผ่นใสเป็นไงคะเกิดอะไรขึ้น แผ่นใสก็ได้รับประจุชดเชยตัวที่หายไปสมมติว่าแผ่นใสมีประจุเป็นลบใช่ไหมคะกระดาษมีทั้งบวกและลบนะ กระดาษที่มาติดเนี่ยก็จะมีการคลายประจุให้กับแผ่นใสนะคะดังนั้นเกิดอะไรขึ้น ระยะเวลาผ่านไปแผ่นใสเขาก็ได้ประจุบวกเท่ากับประจุลบภายในตัวของเขาเองเกิดการใช้ประจุที่มีค่าปกติแล้วนะคะจำนวนประจุบวกเท่ากับจำนวนประจุลบ กลายเป็นวัสดุทั่วไปก็ไม่มีการดูดนะคะหรือไม่เกิดสนามไฟฟ้าสถิตต่อนะคะดังนั้นทุกครั้งที่เราใช้งานจำเป็นจะต้องทำการ Discharge นะคะ discharge ประจุเกิดขึ้นแล้วก็ทำการชาร์จประจุใหม่เข้าไปค่ะการชาร์จประจุใหม่เข้าไปก็คือการเติมอิเล็กตรอนนะคะหรือเติมประจุลบเข้าไปในระบบนั่นเองค่ะพอเราเติมประจุเข้าไปที่จำนวนมากพอก็จะทำให้เกิดสนามไฟฟ้าสถิตอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเกิดการดูดฝุ่นของ PM 2.5 ได้อีกครั้งหนึ่งระบบจะเวียนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะไม่ใช่ว่าเกิดสนามไฟฟ้าสถิตจะต้องเกิดตลอดเวลาไม่ใช่จะมีการเกิดเข้า สภาวะปกติแล้วก็จะเติมอิเล็กตรอนนะคะหรือประจุลบของเราเข้าไปก็จะเกิดสนามไฟฟ้าสถิตเป็นวงรอบอย่างนี้เรื่อยๆอันนี้คือลักษณะกลไกของการใช้งานของประจุไฟฟ้านั่นเองค่ะ